โอเคยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ The Wall Street Financial นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ามาใน EP ที่หลาย ๆ คนน่าจะถูกใจ เกี่ยวกับทองคำในช่วงนี้นะครับ ว่าเฮ้ยมันขึ้นไปอย่างเดียวเลยอ่ะมันขึ้นไปอย่างเดียวเลย เราไม่รู้ว่าจะเข้าซื้อยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการช้อปปิ้งให้กับทุกๆคนนะครับ ว่าเวลาที่มันย่อตัวลงมาไม่มีจุดเข้าแต่เราสามารถช้อปปิ้งในการเข้าซื้อได้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เอาตัวผมนะฮะย่อกราฟลงมา ย่อหน้าผมลงมานะครับเห็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คือทองคำ1วัน เยอะไหม1วันนะมาดู week ครับโอ้โห week เต็ม steam นะครับเขียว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 เลยนะครับ แล้วก็6 month 6 month ก็เขียวแล้วนะครับ ทุกคนนะ เขียวเวอร์วังเลยนะครับ แล้วก็คาดการณ์ยังไม่มีย่อนะครับ มันเป็นพฤติกรรมของ time frame ใหญ่คือพวก 6 month อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าติดแท่งแบบนี้ได้ก็จะมีย่อนิดหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปต่อนะครับ ไม่น่าลงมานะครับ ทองคำยังไปได้ต่อนะครับ เดี๋ยวดู DXY อีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ DXY เป็นยังไง 6 month 6 month กดตัวแล้วนะครับ week เป็นยังไง week บังคับเล่น sell ครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ โอ้โหนะฮะนี่วางแผนไว้นานแล้วครับ มีโอกาสกดตัวนะครับ DXY ลงต่อนะครับ ทองขึ้นนะครับ ทองขึ้นยับยับเลยนะครับ ทองขึ้นยับยับเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการเล่นเนี่ย ง่ายๆ สบายๆ ทุกคนไม่ต้องคิดยาก เพราะอะไรครับ เนี่ยถ้าสมมตินะเข้าตามรับอย่างนี้ ตามรับอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมีมาแตะอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีแบบเนี้ยเฮ้ยราคามันไม่ลงมาเลยทำยังไงเอ้ยราคามันไม่ลงมาเลยนะครับ อันเนี้ยทำยังไง <coughs> ถูกต้องไหมเมื่อราคามันไม่ลงมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราก็ต้องย่อไปเล่น time frame เล็กครับ แต่ mark จุดใหญ่ไว้ งงไหมแล้ว time frame ที่ mark คือ time frame อะไร time frame 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา mark ไว้แล้วว่าบริเวณตรงนี้เราจะสามารถเล่นได้ บริเวณนี้เราสามารถเล่นได้ บริเวณนี้เราสามารถเล่นได้ ถูกต้องไหมแต่เวลาที่เราไปเล่นเราอาจจะไปเล่น 15 นาที เมื่อ 15 นาทีเนี่ยเราจะเห็นความยุ่งเหยิงของมัน ถูกต้องไหมเราจะเห็นความยุ่งเหยิงของมันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้อะไรครับ โซนอะไร โซน buy หรือสะสม buy เนี่ยอยู่แถวนี้ ถูกต้องไหมไม้แรกอยู่นี่นะครับ ไม้ 2 อยู่นี่เห็นไหมถ้าเก็บได้เก็บได้กี่ไม้ ไม้ 3 อยู่นี่เห็นไหมเก็บได้ทุกไม้ เพื่อที่เราย่อลงมาเนี่ยอย่างเงี้ยใน 4 ชั่วโมงไม่มีเลย แต่พอใน 15 นาทีลงมาเนี่ยได้ละได้ตั้งแต่ตรงนี้ละโดนลากนิดหน่อย ถูกต้องไหมนะครับเนี่ยตรงเนี้ยถ้าลงมาอีกตรงเนี้ยมันไม่มีนะมันคือทางโลก แต่ถ้ามันลงมาเก็บได้ก็ตรงนี้อีกนะครับเนี่ยตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้รับ 4 ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้มันก็มีรับ แล้วถ้าลงมาตรงเนี้ยก็มีรับสำคัญ ใช่ คือเรามองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ในสิ่งที่กราฟมันเกิดขึ้นแล้วใครๆก็ทำได้แบบนี้ แต่ผมแค่อยากให้ทุกคนเห็นได้ชัดนะอย่างเช่นตรงนี้ เรารู้แล้วนะว่าเป็นเทรนขาขึ้น เรารู้แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องการทำให้เห็นคือมันไม่มีจุดเข้าเนี่ยเห็นไหมพวกเนี้ยมันไม่จุดเข้า แล้วมันก็ไม่มาลงมารับเราเลย ผมเลยก็ขออนุญาตนะครับ backtest บริเวณตรงนี้ นี่ตรงนี้ให้ทุกคนเห็น นี่อึ๊บเนี่ยมันไม่มีจุดเข้าเลยว่ะ Wall Street บอกว่ามันต้องเข้าตามรับสำคัญเนี่ย เข้าไม้แรกเนี่ยก็โดนแล้วนะครับถ้าใครเรียนโครงสร้างมาไม้เนี่ยเป็นไม้อ่อนแอนะครับ แต่นี่คือรับสำคัญใช่ไหม เราก็ไปดูที่1ชั่วโมงครับ1ชั่วโมงมีมาดู30นาทีครับ30นาทีก็ยังไม่มีครับ แต่30นาทีทำโซนที่จะขึ้นยังไม่รู้ครับ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยครับ โอ้โห จนเกิดรับสำคัญแล้ว และ time frame 4ชั่วโมงเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย30นาทีตรงเนี้ยเราเข้าได้ แน่นอนครับว่าเราเห็นกราฟที่มันขึ้นไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเข้าซื้อตรงไหนครับ ไปเรื่อยครับ บางคนกดมือเนี่ยเราก็รอข้างล่างครับ เนี่ยได้ออเดอร์ละ ไปต่อ ก็ดีขึ้นไหม ไปเรื่อยครับ อ่ะข้ามเส้นมาต่อครับ โอ้โห ลงมานะครับ พอลงมาเราก็จะเจอตรงนี้ใช่ไหม จุดเข้าซื้อ เรารู้แล้วว่าเทรนใหญ่มันเป็นเทรนขาขึ้น เราก็เอาโซนบริเวณเนี้ยเป็นตัวอะไรครับ ที่เราช้อปปิ้งได้ บอทก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ถูกไหม เพราะว่าเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นทันที เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ลงมาโดน SL แต่ว่าผมขออีกไม้หนึ่งตรงสุดท้าย ตรงเนี้ยมาดูต่อว่าเป็นยังไง กราฟก็ขึ้นต่อ ชน DP ไม้แรก ชน DP ไม้2ไหม ไม่ชนนะครับ ลงมาอีก ลงมาอีกปุ๊บ ผมเข้าอีก ออเดอร์เดียวกัน เมื่อกี้ชนะไปแล้ว ไปเรื่อย ก็ดันขึ้นครับ ชน2ไม้ อันนี้คือ TP อันนี้จบแล้ว แล้วคราวนี้ ถ้าไปดูใน4ชั่วโมงเราจะไม่มีจุดเข้าเลย เข้าใจ feel ไหมเรามาดู 30 ลงมาข้างล่าง เราก็จะ buy อีก buy อีกนะ เนี่ย ตรงเนี้ย buy อีกนะครับ ถ้าลงมาถึงนะ โอ้โห วิ่งเยอะนะ 2,200 นะ ตอนนี้คำถามในจังหวะเนี้ย 70-80 ก็ใช้ไป4เทคนิคผมอะ 70-50 ที่ให้ไปนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เรารอที่รับดีกว่าไหม ดีกว่า ถ้าเราไปดูใน4ชั่วโมงไม่มีจุดเข้าเลยนะครับ รอเลยครับ ข้างล่างรอ buy ได้เลยครับ หรือเป็นยังไงฮะ ยังไม่มีจุด หรือยังไม่มีจุดเข้า ยังครับ ยังไม่มีครับ เรียบร้อยครับ ได้รับสำคัญบริเวณนี้แล้ว รอครับ รอล่วงลงมาอีกทีหนึ่ง เราก็เข้า แต่ใน4ชั่วโมงไม่มีจุดนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ครับ แล้วก็รอครับ รออย่างเดียวเลย หรือบางคนเนี่ย มีสูตรการย่อแบบนี้ แล้วคาดการณ์ว่าแท่งต่อไปมีโอกาสเป็นสีเขียว ก็สามารถเข้าได้ แต่นั่นเป็นวิธีถ้าเฉพาะตัวแล้วกันเนาะ เนี่ยลงมาแตะแล้วดีดขึ้นไหม ดีดขึ้น นะครับ ไปเรื่อยครับ เห็นไหมมันไม่ผ่านรับใน 30 นาที แต่ใน 4 ชั่วโมงมันไม่มีนะชน TP ไปอีกแล้วนะครับ ชน TP ไปอีกแล้วนะครับ แน่นอนครับมันเป็น สิ่งที่เราเห็นก่อนหน้านี้ใช่ไหม แต่เป็นใน time frame ใหญ่ แต่ time frame เล็กคุณจะต้องมาทำแบบนี้ผมเชื่อนะคุณจำไม่ได้หรอกว่า time frame เล็กมันเป็นยังไง แต่รู้แล้วว่าเป็นเทรนขาขึ้น เราแค่ทำให้เห็นว่าคุณจะต้องเข้าให้ถูกจุด ตอนนี้มีจุดเข้าไหม ไม่มี แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเข้าในระยะนี้คุณก็เข้าไปที่ 15 นาทีสิ คุณก็สามารถเล่นได้ นะครับ ไปเรื่อย รับสำคัญกำเนิดละ ตามเลย ตามเลย แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นวันนี้นะ มันอาจจะมีเหวี่ยงมีอะไรเยอะแยะไปหมดครับ แต่เราก็คงทำเหมือนเดิม อ่ะนี่ขึ้นแล้ว เราไม่มีอะไรครับ เราไม่มีจุดเข้าแล้ว แต่ถ้าใครเล่น 70 30 ตามสไตล์ผมเนี่ย อย่างนี้ ถูกไหมย่อแล้วก็ดีดขึ้นเห็นไหมบวกละ บางคนก็ปิดละ เห็นไหมชน TP ไหมชน TP นะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราไม่มีจุดเข้าครับ จุดเข้าเราอยู่ข้างล่างเลย หน้าที่เรารอให้มันทุบแบบนี้ครับ เกินกินละ ลงมาไม่ถึง 50% ดันต่อ นี่ รับตรงนี้ ถ้าลงมารับตรงนี้ ผมก็จะได้อีกไม้หนึ่ง โอ้โห ไม่ได้ บางคนกดมือไปละ เราดูซิ เนี่ย มีออเดอร์ทั้ง2ออเดอร์เนี่ย รับตรงนี้ ตามเลย ตามเลยนะครับ ตามเลย ใน 4 ชั่วโมงอ่ะ มันก็จะเป็นพวงแบบนี้ เนี่ย ให้ดู เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยกำลังขึ้นเนี่ย แต่ถ้าเรามาดู 4 ชั่วโมงตอนเนี้ย ใน 4 ชั่วโมงเนี่ย มันมีรับสำคัญไหม No ไม่มี เราแค่เจาะลงมาครับ <coughs> แล้วได้ megatrend ของอะไร ของ time frame เล็ก อีก อันนี้พูดถึง1ต่อ1นะ บางคนจะรีดก็รีดไปเลยนะครับ ไปเรื่อยครับ ได้ออเดอร์แล้วชนไหม ชน TP นะครับ เนี่ยออเดอร์นี้ชน แต่ออเดอร์นี้ยังไม่ได้ นะครับ เนี่ย ลงมาข้างล่างเนี่ย รับสำคัญเนี่ย เข้าเลยครับ เข้าเลยครับ ถามว่ามันมีชนะตลอดไหมไม่ มันก็จะมีจุดที่คุณแพ้อยู่เหมือนเดิม เนี่ย ตรงเนี้ย ตามเลย ทำไมมันถึงมีอานุภาพดันขึ้นไปเรื่อย เพราะอะไร เพราะ4ชั่วโมงอ่ะ มันบังคับแข็งมาก เนี่ย โอ้โห ตรงนี้นะ เนี่ย ขึ้นได้ ผมอยากให้เจอฉากทุบ อยากให้เจอฉากทุบลงมาของ4ชั่วโมง โอ้โห นี่ได้ออเดอร์อีกแล้ว แต่ขึ้นไปไหม เนี่ย ขึ้นไปเนี่ย จะชน TP ไหม เนี่ย ชน TP แต่เราเห็นแบบเนี้ยสวยงามไหม แต่มาดู4ชั่วโมงครับ 4ชั่วโมงไม่มีจุดเข้านะครับ ไม่มี เราก็ย่อไปเล่นนะครับ ย่อไปเล่นนะ บางคนรู้อยู่แล้ว แต่เชื่อไหมบางคนไม่รู้นะครับ ออเดอร์เนี่ยคลิปนี้ก็จะเปิดทางให้ทุกคนได้เทรดนะครับ อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยรับสำคัญเนี่ย ลงมาเลย เนี่ย รอเลย แต่จำไว้นะ มันจะต้องมีการทุบอย่างรุนแรง เพราะอะไรครับ เพราะ4ชั่วโมงก็ต้องเกิดการพักตัวบ้าง โอ้โห ขึ้นยับยับเลยนะครับ เทรนขาขึ้น นะครับ อันนี้อย่าพึ่งครับ ยังเข้าไม่ได้ เนี่ย ยังเข้าไม่ได้ รอข้างล่างครับ รอตรงนี้ รอตรงนี้ กดตัวลงมาหน่อย ได้ออเดอร์เห็นไหม แตะปุ๊บเนี่ย ดีดปั๊บเลย เกือบชน TP แล้ว 2,000 ต่อ 2,000 นั่นเนี่ย เนี่ยชน TP ป่ะ ชน TP มาดู4ชั่วโมงครับ4ชั่วโมงไม่มีอะไรเลย เห็นไหม4ชั่วโมงไม่มีอะไรเลยครับ4139มันเฉลยขึ้นไปแล้วข้างบนแต่ทำให้ทุกคนเห็นแบบ ตาม เนี่ยตามเรารู้แล้วว่ายังไงมันต้องมาแตะแท่งคู่ ตามไปเรื่อยๆเนี่ยตอนเนี้ยถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราก็ตาม แล้วคำถามถ้าเราอยากได้บริเวณตรงเนี้ย เราเข้าไปที่15นาทีอันนี้ในกรณีที่ทองมันรันขึ้นเรื่อยๆนะก็ทริคเนี้ยก็สามารถที่จะช่วยทุกคนได้นะตั้งแต่ทริคเมื่อวานแล้วนะครับ นะครับ เนี่ย ขึ้นไปมันเป็นเทรนขาขึ้นไงทุกคนนะเนี่ยแต่มันจะมีแบบนี้ แบบนี้คืออะไรครับแบบนี้คือการพักตัวของ4ชั่วโมงเห็นไหม นะครับอาจจะไปชน day เนี่ยเห็นไหมเป็นการย่อตัวมันจะมีเรื่องธรรมชาตินะครับแต่ว่าโอกาสการเกิดก็ถ้าเราเล่น time frame เล็กก็โอกาสเจอน้อยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยผมเห็นละ30นาทีย่อตัวลงมา คำถามต้องกลัวไหม ไม่กลัวครับการทุบลงมาคือการกำลังหาคนเข้าไปทำงาน จะได้มีจุดเข้าซื้อไอ้ออเดอร์ที่แพ้ แล้วไงก็ปล่อยไปนะครับมาต่อครับแล้วก็เลือกช้อปปิ้งครับอ๋อมีตรงนี้มีบริเวณนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็มาตีครับ นะครับตีใครจะมีเทคนิคการบริหารหลอตตามสบายเลยนะครับซึ่งการย่อเงี้ยเป็นการย่อเพื่อดึงขึ้นอยู่แล้วนะครับเนี่ยลงมาอย่างเงี้ยชน TP ไหมไม้เนี่ยชน2 TP เลยเห็นไหมออเดอร์นี้ก็ชนออเดอร์นี้ก็ชนถูกต้องไหมแต่ออเดอร์เนี้ยแพ้ เนี่ยออเดอร์เนี้ยแพ้แต่ชน TP 2ไม้ไหมชน2ไม้คำถามคือข้างล่างยังเล่นต่อได้อีกไหมต่อได้อีกครับไปเลยครับ เนี่ยลงมาเนี่ยไม่ถึงอ่ะได้ไม้อีก ดีดขึ้นไปไหม ชน TP ไหมชน TP เพราะอะไรครับเพราะมันจะเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วบางคน run เนี่ยก็ run ไปเลยครับ run ก็ run ไปเลยครับ เนี่ยโอ้เดี๋ยวลงมาข้างล่างแตะอีก TP อีก TP อีก2ออเดอร์แต่ออเดอร์ที่ run ก็ยังเก็บไม่ได้ แต่ในระยะยาวเนี่ยมันก็จะ run ขึ้นอย่างเช่นอันนี้ปิดไปแล้วเนี่ยเรา run ขึ้นมาประมาณนี้ สุดท้ายเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันมีโอกาสที่จะดันขึ้น ใช่แต่สุด แล้วเราก็หาเข้าจุดตรงนี้ <coughs> เข้าจุดที่บริเวณตรงนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวก็ดันขึ้นนะครับเห็นไหม ใช่มันแน่นอนเพราะว่าเราเห็นกราฟไปหมดแล้วว่ามันขึ้นแต่แค่จะทำให้ดูว่าทุกคนจะต้องขึ้นรถตรงไหนอ่ะเข้าใจไหมคือคนส่วนใหญ่ไปเข้ารถระหว่างทางอ่ะรับเลิฟอะไรก็ไม่มีเห็นไหมชนไหมชนแต่ถ้ามาดูนะ4ชั่วโมงมีจุดไหม ไม่มี4ชั่วโมงไม่มีตรงนี้ก็ไม่ลงมาแตะแต่เราได้ไปหรือยัง30นาที ได้ไปแล้วเคล็ดลับนะ ครับเนี่ยขึ้นมาคาบเส้นแท่งต่อไปเป็นสีแดง1 2 3แดงเห็นไหมแต่พอเป็นแดงเนี่ยแดงไม่จริงถ้าเราทำตามเนี่ยเราก็บายเลยครับมันแตะมันก็รันขึ้นเป็นเขียว เนี่ยเดี๋ยวก็เขียวนะครับลงมาเดี๋ยวก็ดันขึ้นแล้วก็จะเป็นสีเขียว ดันขึ้นไปเนี่ยเจอรับสำคัญตรงเนี้ย มีคนมาเข้าซื้ออีกแข็งแรงอีกนะครับดันขึ้นต่อ เห็นไหม ชน TP ไหม เอาแบบเนี้ยไปใช้นะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โห จุดเข้าไม่มีเลยแล้วก็ไป buy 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 รัวๆๆเป็น QR code พอมันรวบกลับมาเจ๊งบงนะ พอมันรวบกลับมารู้เรื่อง นะครับ เมื่อเช้าผมก็ได้มาอยู่นะครับ6หรือ 7,000 นี่แหละนะครับ6หรือ 7,000 เหรียญไม่แน่ใจ นะครับหลอตตามนี้เลยนะครับ น่าจะข้างล่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะครับ เปิดแล้วก็นอนนะครับ นอนก็ไม่ค่อยหลับ <laughs> หลอดค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับแต่ผม scope ไว้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยลงมาเนี่ยอีกครั้งนึงเนี่ย buy ได้ไหม เนี่ยลงมาเนี่ย ชน TP ไหมชน TP แน่นอนครับ มันเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วใช่ไหมแต่ถ้าลองคุณปัดกราฟมาสัก2อาทิตย์ที่แล้วล่ะ คุณก็จำไม่ได้แล้ว แต่แค่ทำให้เห็นว่าจุดแบบนี้ มันสามารถเข้าซื้อได้และเป็นประโยชน์กับผู้คนได้ แล้วผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปปรับตัวกับตลาดซะ แล้วดูการวาง SL ของผมสิ มันไม่ใช่ 500 แล้ว 300 มันเป็น 2,000 ต่อ 2,000 แล้วบางที 3,000 ต่อ 3,000 ได้ เพราะว่าเราต้องยืดหยุ่นตามระยะการวิ่งของทองคำนะครับ ไม่ใช่สักวัตไปไหนก็จริงเอ้ยผมเทรดเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเนี่ยมันได้ครับ พฤติกรรมการเทรดเหมือนเดิมได้ แต่พิธีการวาง SLTP จะต้องขยายเพื่อปรับตัวให้เข้าสู่ปัจจุบันที่เป็นอยู่นั่นเองนะครับอันเนี้ยฝากแชร์ไว้ด้วย หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเคล็ดลับนี้นะครับ และที่สำคัญคือนี่น่าจะสอนมา 15 นาทีนะครับ 20 นาที โอ้โห แค่นี้ก็ว้าวแล้ว เอาไปใช้กัน แล้วทองช่วงนี้มีโอกาสขึ้นขึ้นขึ้น ไม่หยุดเลยนะครับ เหมือนเดิมนะ ผมขออนุญาตนะครับ พูดถึงคลาสเนี่ย spring test บ้างนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนนะครับ spring test เป็นท่าเทรด2ท่าละกัน2 backup นะครับ เน้น 1 ต่อ 3 ซะส่วนใหญ่ ซึ่ง 1 ต่อ 1 ท่านี้จบง่ายมากๆ ก็ใครที่สนใจก็สามารถสแกน QR code ที่อยู่นี้ได้นะครับ เราไม่ขายของนานนะครับ พูดแค่นี้ก็พอนะครับ โอเค เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วนะครับ